การสำรวจและออกแบบรายละเอียด โครงการปรับปรุงและก่อสร้างถนนสายบ้านฮวก จังหวัดพะเยา เมืองคอบ เมืองเชียงฮ่อน และเมืองคอบ บ้านปากคอบ บ้านกอนตื้น สปป.ลาว สำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน และสปป.ลาว ได้เห็นชอบร่วมกัน ให้ดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียดแนวเส้นทาง ช่วงบ้านฮวก จังหวัดพะเยา ถึงเมืองคอบ เมืองเชียงฮ่อน และเมืองคอบ บ้านปากคอบ บ้านก้อนตื้น รวมทั้งปรับปรุงถนน ภายในเมืองคอบ และเมืองเชียงฮ่อน ระยะทางรวมทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร แนวเส้นทางโครงการดังกล่าว เป็นส่วนที่เชื่อมโยงกับประเทศไทย และเป็นโครงข่ายเชื่อมโยงกับถนนสายอื่นๆในสปป.ลาว ซึ่งจะเป็นการเปิดประตูระหว่างประเทศไทย และสปป.ลาว ในด้านการขนส่งสินค้า การค้าชายแดน การลงทุน และการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศต่อไป ลักษณะโครงการ เป็นการสำรวจและออกแบบรายละเอียด ปรับปรุงแนวเส้นทางเดิมจากถนนลูกรัง ให้เป็นผิวจราจรลาดยางขนาดสองช่องจราจร รวมทั้งปรับปรุงถนน ภายในเมืองคอบ และเมืองเชียงฮ่อน โดยให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ โครงข่ายถนน และปริมาณการจราจรในอนาคต พร้อมระบบระบายน้ำ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง และส่วนประกอบอื่นๆที่จำเป็น เพื่อให้สามารถอำนวยความสะดวก รวดเร็ว และความปลอดภัยในการเดินทาง ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด แนวเส้นทาง Section A แนวเส้นทาง Section A ระยะทาง หกสิบสองจุดหก กิโลเมตร มีจุดเริ่มต้นที่ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าสาม จากบ้านฮวก อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก เข้าสู่สปป.ลาว ที่บ้านปางมอน บริเวณกิโลเมตรที่ สองบวกสองศูนย์ศูนย์ ซึ่งจะเป็นจุดเปลี่ยนทิศทางจราจร จนถึงบริเวณกิโลเมตรที่ สามบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ จะเป็นตำแหน่งก่อสร้างด่านพรมแดนถาวรของสปป.ลาว แนวเส้นทางจะผ่านพื้นที่ลูกเนิน สลับกับพื้นที่ภูเขา จนถึงบริเวณกิโลเมตรที่ สามบวกหกศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ ห้าบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ จะเป็นพื้นที่ราบ ผ่านเขตหมู่บ้าน ต่อจากนั้น แนวเส้นทางจะผ่านพื้นที่ภูเขาสูงชัน และแนวเส้นทางเดิม คดเคี้ยวไปมา รวมทั้งมีความลาดชันสูง จึงได้มีการพิจารณาปรับแก้แนวเส้นทางเดิม ทั้งในแนวราบและแนวดิ่ง บริเวณกิโลเมตรที่ ห้าบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ แปดบวกเก้าศูนย์ศูนย์ ต่อจากนั้น แนวเส้นทางจะผ่านพื้นที่ราบ ในเขตหมู่บ้านบริเวณกิโลเมตรที่ สิบเอ็ดบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ แนวเส้นทางจะลัดเลาะไปตามถนนเดิม และมีสะพานข้ามห้วยนาบอน ที่กิโลเมตรที่ สิบสามบวกสี่แปดเจ็ด ความยาว หกสิบ เมตร แนวเส้นทางจะผ่านพื้นที่ราบสลับกับลูกเนิน และผ่านเขตเทศบาลเมืองคอบ บริเวณกิโลเมตรที่ สิบแปดบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ และมีสะพานข้ามห้วยน้ำคอบ ที่กิโลเมตรที่ สิบเก้าบวกศูนย์สามเก้า ความยาว หกสิบ เมตร ต่อจากนั้น แนวเส้นทางจะผ่านพื้นที่ภูเขาสูงชัน สลับกับลูกเนิน ซึ่งได้มีการพิจารณาปรับแก้แนวเส้นทางเดิม ทั้งในแนวราบและแนวดิ่ง ตั้งแต่กิโลเมตรที่ ยี่สิบสามบวกแปดศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ ยี่สิบหกบวกสามศูนย์ศูนย์ และมีสะพานข้ามห้วยน้ำโปด ที่กิโลเมตรที่ สามสิบสองบวกห้าสองสอง ความยาว หกสิบ เมตร แนวเส้นทางจะผ่านพื้นที่ภูเขาสูงชันอีกครั้ง และคดเคี้ยวไปมาจึงได้พิจารณาปรับแก้แนวเส้นทางเดิม ตั้งแต่กิโลเมตรที่ สามสิบสามบวกสองศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ สามสิบห้าบวกห้าศูนย์ศูนย์ และมีสะพานข้ามห้วยตาเหลว ที่กิโลเมตรที่ สามสิบห้าบวกเจ็ดสามหนึ่ง ความยาว แปดสิบ เมตร แนวเส้นทางจะผ่านพื้นที่ภูเขาสูงชันและคดเคี้ยวไปมา จึงได้พิจารณาปรับแก้แนวเส้นทางเดิมเป็นช่วงๆ ตั้งแต่กิโลเมตรที่ สามสิบหกบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ สี่สิบแปดบวกหกศูนย์ศูนย์ โดยจะมีศาลาชมวิว บริเวณดอยอู่ฟ้า ที่กิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ดบวกห้าเจ็ดห้า ด้านขวาทาง และมีสะพานข้ามห้วยน้ำงึม ที่กิโลเมตรที่ สี่สิบหกบวกห้าศูนย์สาม ความยาว หกสิบ เมตร แนวเส้นทางจะผ่านพื้นที่ราบในเขตหมู่บ้าน ตั้งแต่กิโลเมตรที่ สี่สิบแปดบวกหกศูนย์ศูนย์ และผ่านเขตเทศบาลเมืองเชียงฮ่อน บริเวณกิโลเมตรที่ ห้าสิบเก้าบวกสี่ศูนย์ศูนย์ และสิ้นสุดที่กิโลเมตรที่ หกสิบสองบวกหกศูนย์ศูนย์ แนวเส้นทาง Section B แนวเส้นทาง Section B ระยะทาง ยี่สิบสี่จุดหกสอง กิโลเมตร มีจุดเริ่มต้นที่เมืองคอบที่กิโลเมตรที่ สิบแปดบวกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ของแนวเส้นทาง Section A แนวเส้นทางจะมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือตามถนนเดิม ผ่านพื้นที่ราบในบริเวณชุมชนข้างทาง สลับกับพื้นที่ลูกเนินและภูเขาสูงเป็นช่วงๆ โดยมีการพิจารณาปรับแก้แนวเส้นทางเดิม ทั้งในแนวราบและแนวดิ่ง บริเวณกิโลเมตรที่หนึ่งบวกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่สามบวกแปดศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรที่สี่บวกสองศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่สี่บวกเก้าศูนย์ศูนย์ และมีสะพานข้ามห้วยผาที่กิโลเมตรที่สี่บวกเจ็ดเก้าห้า ความยาว แปดสิบ เมตร แนวเส้นทางจะผ่านพื้นที่ลูกเนิน และชุมชนสองข้างทางเป็นระยะระยะ และมีสะพานข้ามห้วยหานที่กิโลเมตรที่แปดบวกเก้าห้าศูนย์ ความยาว ยี่สิบ เมตร การปรับแก้แนวเส้นทางเดิม ทั้งในแนวราบและแนวดิ่ง จะมีเป็นช่วงๆ ตามความจำเป็น จนถึงบ้านปากคอก บริเวณกิโลเมตรที่ สิบเก้าบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ต่อจากนั้น แนวเส้นทางจะเบี่ยงออกจากแนวเส้นทางเดิม ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ผ่านพื้นที่ราบ สลับกับลูกเนิน เลียบแม่น้ำโขงฝั่งตะวันตก และมีสะพานข้ามร่องน้ำธรรมชาติ ที่กิโลเมตรที่ ยี่สิบบวกศูนย์หนึ่งแปด กิโลเมตรที่ ยี่สิบบวกแปดหนึ่งหก กิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์เก้าศูนย์ ความยาว ยี่สิบ เมตร สะพานข้ามร่องน้ำธรรมชาติ กิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ดบวกห้าห้าเก้า และสะพานข้ามห้วยน้ำโซะ ที่กิโลเมตรที่ ยี่สิบสองบวกเก้าสองหนึ่ง ความยาว หกสิบ เมตร แนวเส้นทางสิ้นสุดที่บ้านก้อนตื้น ที่กิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่บวกหกหนึ่งแปด